ลูกเจ็บเพราะกรรม พ่อแม่เจ็บเพราะรัก ธรรมะคือแสงสว่าง วันนี้อาตมาขอเชิญทุกท่าน วางเรื่องราวภายนอกลงก่อน วางความเร่งรีบของโลก วางความคิดที่วิ่งไปข้างหน้า แล้วหันกลับมานั่งอยู่กับลมหายใจของตนเองเพียงชั่วขณะหนึ่ง เพราะธรรมะที่กำลังจะกล่าวนี้ ไม่ได้พูดกับหู แต่พูดกับใจ ไม่ได้ให้จำเป็นคำ แต่ให้เห็นเป็นความจริง หัวข้อธรรมในวันนี้ ฟังดูเหมือนจะพูดถึงลูก พูดถึงพ่อแม่ แต่ในความจริงแล้วกำลังพูดถึงชีวิตและกฎของชีวิตอย่างลึกที่สุด ลูกเจ็บเพราะกรรม พ่อแม่เจ็บเพราะรัก ประโยคนี้ไม่ใช่คำปลอบใจ ไม่ใช่คำโทษใคร แต่คือความจริงของธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ แล้วทรงชี้ให้มนุษย์เห็น ลูกเจ็บ บางคนเจ็บกาย บางคนเจ็บใจ บางคนชีวิตลำบาก บางคนเกิดมาพร้อมปัญหา พ่อแม่เห็นแล้วเจ็บ เจ็บจนใจแทบขาด เจ็บจนถามฟ้า ถามดิน ถามกรรม แต่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่มีคำว่าทำไมเขาต้องเป็นแบบนี้ มีแต่คำว่า สิ่งนี้เกิดเพราะเหตุอะไร พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราโทษโชคชะตา ไม่เคยสอนให้เราต่อรองกับกรรม แต่สอนให้เข้าใจเหตุ แล้ววางใจให้ถูกกับผล ลูกทุกคนที่เกิดมา ไม่ได้เกิดมาเพราะพ่อแม่อยากได้ ไม่ได้เกิดมาเพราะฟ้าส่งมาให้ แต่เกิดมาเพราะกรรมของเขาเองที่สุกงอมพร้อมจะให้ผล แล้วอาศัยพ่อแม่เป็นประตูแห่งการเกิด ตรงนี้แหละที่คนจำนวนมากฟังแล้วใจหาย แต่ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้ ใจจะทุกข์ไปตลอดชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด ไม่มีใครรับผลแทนใครได้ แม้แต่พ่อแม่ ลูกเจ็บไม่ใช่เพราะพ่อแม่เลี้ยงผิดเสมอไป ลูกลำบากไม่ใช่เพราะพ่อแม่ทำบาปเสมอไป แต่เป็นเพราะกรรมเก่าของลูกที่กำลังให้ผล แต่พ่อแม่เจ็บเพราะอะไร พ่อแม่เจ็บเพราะรัก รักที่ปนด้วยความยึด รักที่อยากให้ลูกเป็นอย่างใจ รักที่อยากให้ลูกไม่ทุกข์ แต่ใจไม่ยอมรับความจริงของกรรม ความรักแบบนี้ไม่ผิด แต่ถ้าไม่มีธรรมะกำกับ จะกลายเป็นไฟเผาใจพ่อแม่ไปตลอดทาง พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้พ่อแม่ไม่รักลูก แต่สอนให้รักด้วยปัญญา รักด้วยความเข้าใจในกรรม รักโดยไม่เอาใจไปผูกกับผล เพราะถ้าพ่อแม่เอาความสุขของชีวิตไปฝากไว้ที่ลูก วันหนึ่งเมื่อลูกทุกข์ ใจพ่อแม่จะพังตามไปด้วย ธรรมะจึงไม่ใช่คำพูดสวยๆ แต่คือแสงสว่างที่ทำให้เราเห็นความจริง แล้วไม่หลงเดินในความมืดของอารมณ์ เมื่อเห็นว่าลูกมีกรรมของลูก พ่อแม่มีกรรมของพ่อแม่ ใจจะเริ่มวาง ไม่ใช่วางความรับผิดชอบ แต่เป็นการวางความทุกข์ที่เกินจำเป็น หน้าที่ของพ่อแม่ในทางธรรม ไม่ใช่เปลี่ยนกรรมลูก เพราะเปลี่ยนไม่ได้ แต่คือสร้างเหตุใหม่ที่ดีให้ลูกได้อาศัย สอนลูกให้รู้จักเหตุและผล สอนลูกให้รู้จักรับผิดชอบชีวิตตนเอง สอนลูกให้เข้าใจความไม่เที่ยง ความทุกข์ และความไม่ใช่ตัวตน ตรงนี้แหละคือการช่วยลูกที่แท้จริง
ถ้าพ่อแม่เข้าใจธรรม ลูกอาจยังลำบาก แต่ใจพ่อแม่จะไม่พัง และเมื่อใจพ่อแม่ไม่พัง พลังเมตตาที่บริสุทธิ์จะส่งถึงลูก โดยไม่ปนความกลัว ความโกรธ และความคาดหวัง นี่คือจุดเริ่มต้นของแสงสว่างในครอบครัว และจากตรงนี้เราจะค่อยๆเดินลึกเข้าไป สู่หัวใจของคำว่ากรรม ความรัก และการวางใจตามธรรม กรรม การเกิด และหน้าที่ของพ่อแม่ในทางธรรม เมื่อเราเริ่มเห็นแล้วว่า ลูกเกิดมาเพราะกรรมของเขา ไม่ใช่เพราะความตั้งใจของใครคนใดคนหนึ่ง ใจเราจะเริ่มอ่อนลง ไม่แข็งกระด้างกับความจริง แต่ความเข้าใจเรื่องกรรม ถ้าเข้าใจแค่ผิวเผิน จะกลายเป็นความเฉยชา กลายเป็นข้ออ้างว่าเป็นกรรมเขาแล้วไม่ทำอะไรเลย พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เข้าใจกรรมแบบนั้น กรรมในพุทธศาสนาไม่ใช่ข้ออ้างให้ไม่รับผิดชอบชีวิต แต่คือความจริงที่ทำให้เรารับผิดชอบชีวิตได้ถูกทาง กรรมแปลว่าการกระทำ ไม่ใช่โชคชะตาที่ลอยมาจากฟ้า ไม่ใช่คำสาป ไม่ใช่การลงโทษ แต่คือผลของเหตุที่ทำไว้ ลูกบางคนเกิดมาเจ็บป่วย บางคนเกิดมาจิตใจอ่อนแอ บางคนเกิดมาเจออุปสรรคมาก นั่นคือผลของเหตุในอดีต แต่พ่อแม่ในปัจจุบันคือปัจจัยร่วมที่สามารถทำให้ผลนั้นหนักขึ้นหรือเบาลงได้ ตรงนี้สำคัญมาก
พ่อแม่เปลี่ยนกรรมลูกไม่ได้ แต่เปลี่ยนสภาพแวดล้อมของการให้ผลกรรมได้ ถ้าลูกมีกรรมให้เจ็บ แต่พ่อแม่มีเมตตา มีสติ มีธรรมะ ความเจ็บนั้นอาจกลายเป็นบทเรียน ไม่ใช่บาดแผล ถ้าลูกมีกรรมให้ลำบาก แต่พ่อแม่มีปัญญา มีความเข้าใจ ความลำบากนั้นอาจกลายเป็นครู ไม่ใช่ความพัง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า กรรมเก่าให้ผล กรรมใหม่ให้ทาง ลูกทุกคน แม้จะมีกรรมเก่า แต่ทุกลมหายใจที่ยังมีชีวิต คือโอกาสสร้างกรรมใหม่ หน้าที่ของพ่อแม่ในทางธรรม ไม่ใช่แบกชีวิตลูกไว้บนบ่า แต่คือการชี้ทาง ชี้ให้เห็นว่าทุกการกระทำมีผล ทุกคำพูดมีน้ำหนัก ทุกความคิดมีทิศทาง พ่อแม่ที่รักลูกด้วยธรรม จะไม่ตามใจลูกเพราะกลัวลูกทุกข์ แต่จะกล้าสอนลูกให้เห็นเหตุแห่งทุกข์ บางครั้งการไม่ช่วย คือการช่วยที่ลึกที่สุด บางครั้งการปล่อยให้ล้ม คือการสอนให้ยืนด้วยตนเอง พ่อแม่ที่ไม่มีธรรม มักช่วยลูกด้วยอารมณ์ พ่อแม่ที่มีธรรม จะช่วยลูกด้วยปัญญา อารมณ์อยากให้ลูกสบาย อยากให้ลูกไม่เจ็บ เป็นธรรมชาติของความรัก แต่ถ้าใจพ่อแม่ไม่รู้จักวาง ความรักนั้นจะกลายเป็นพันธนาการ ลูกจะไม่โต เพราะพ่อแม่กลัวลูกเจ็บ พ่อแม่จะทุกข์ เพราะใจไม่ยอมรับความจริงของกรรม พระพุทธเจ้าจึงสอนเรื่องอุเบกขา ไม่ใช่ความเฉยชา แต่คือใจที่ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวตามสุขทุกข์ อุเบกขาในครอบครัว คือการรักโดยไม่เอาใจไปผูกกับผลลัพธ์ คือการทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้ววางใจตามเหตุปัจจัย เมื่อพ่อแม่เข้าใจกรรม ใจจะเลิกถามว่า ทำไมลูกต้องเป็นแบบนี้ แล้วเปลี่ยนเป็นคำถามว่า เราจะวางใจอย่างไรให้ไม่เพิ่มทุกข์เข้าไปอีก ตรงนี้แหละที่ธรรมะเริ่มทำหน้าที่เป็นแสงสว่าง แสงสว่างไม่ได้ทำให้ความเจ็บหายไปทันที แต่ทำให้เราไม่เดินชนกำแพงซ้ำๆในความมืด ลูกเจ็บเพราะกรรมเป็นความจริง พ่อแม่เจ็บเพราะรักก็เป็นความจริง แต่ธรรมะจะสอนให้พ่อแม่เจ็บอย่างมีสติ ไม่ใช่เจ็บจนหลง ไม่ใช่เจ็บจนโทษตัวเอง โทษลูก หรือโทษฟ้า เมื่อใจเริ่มเข้าใจตรงนี้ ความรักจะเริ่มเปลี่ยนจากความยึดเป็นความเมตตา จากความหวงเป็นความปรารถนาดีอย่างบริสุทธิ์ และนี่คือประตูบานถัดไป ที่เราจะเดินลึกเข้าไปสู่ความรักในมุมของธรรม ซึ่งไม่ทำร้ายทั้งลูก และไม่เผาใจพ่อแม่
ความรักที่ทำให้ทุกข์ ความยึด และการวางใจตามความจริง เมื่อกล่าวถึงคำว่ารัก คนทั้งโลกเข้าใจเหมือนกันว่าเป็นสิ่งสวยงาม เป็นพลัง เป็นเหตุให้เสียสละ แต่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ความรักที่ยังไม่ผ่านปัญญา คือเหตุแห่งทุกข์อย่างละเอียดที่สุด เพราะรัก จึงยึด เพราะยึด จึงกลัว เพราะกลัว จึงทุกข์ พ่อแม่รักลูกเป็นรักที่ลึก ลึกจนใจเผลอคิดว่า ลูกคือชีวิตของเรา แต่ในทางธรรม ลูกไม่ใช่ของเรา ลูกเป็นเพียงผู้ร่วมกรรมที่มาอาศัยเราชั่วคราว คำว่าชั่วคราว ฟังแล้วใจสะเทือน แต่คือความจริง ลูกมาอยู่กับเราไม่ตลอดไป พ่อแม่ก็อยู่กับลูกไม่ตลอดไป พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องอนิจจัง ไม่ใช่เพื่อให้ใจหดหู่ แต่เพื่อให้ใจไม่หลง ถ้าพ่อแม่ไม่ยอมรับความไม่เที่ยง ใจจะสร้างภาพลูกในแบบที่อยากให้เป็น แล้วทุกครั้งที่ชีวิตลูกไม่ตรงกับภาพนั้น ใจพ่อแม่จะเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีก ลูกป่วย พ่อแม่เจ็บ ลูกล้มเหลว พ่อแม่ทุกข์ ลูกไม่เป็นอย่างที่หวัง ใจพ่อแม่แทบแตกสลาย ไม่ใช่เพราะลูกทำผิด แต่เพราะใจพ่อแม่ยึด การยึดไม่ได้เกิดจากความรักอย่างเดียว แต่เกิดจากความไม่เข้าใจธรรม ถ้าเข้าใจว่าลูกมีกรรมของลูก มีเส้นทางของลูก ใจจะค่อยๆคคลาย ไม่คลายความรับผิดชอบ แต่คลายความคาดหวัง พระพุทธเจ้าสอนว่า สิ่งใดไม่อยู่ในอำนาจบังคับ สิ่งนั้นไม่ควรยึดว่าเป็นตัวเรา เป็นของเรา ลูกไม่อยู่ในอำนาจบังคับ ชีวิตลูกไม่อยู่ในอำนาจบังคับ แม้แต่ร่างกายของเราเองก็ยังไม่อยู่ในอำนาจบังคับ เมื่อเห็นตรงนี้ ใจจะเริ่มรู้จักคำว่าอนัตตา ไม่ใช่คำในตำรา แต่เป็นประสบการณ์ของใจ พ่อแม่ที่เข้าใจอนัตตาจะเลิกแบกความทุกข์เกินจำเป็น จะเลิกรับผิดชอบในสิ่งที่เกินขอบเขตของเหตุปัจจัย เขาจะทำหน้าที่พ่อแม่ให้ดีที่สุด ดูแล สอน เตือน ให้โอกาส ให้เมตตา แล้ววางใจ การวางใจไม่ใช่การทอดทิ้ง แต่คือการไม่เอาใจไปผูกกับผลลัพธ์ พ่อแม่ที่ไม่วางใจ มักทุกข์ก่อนลูกทุกข์ กลัวก่อนที่เหตุจะเกิด จมอยู่กับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง พระพุทธเจ้าจึงสอนให้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่เพราะไม่สนใจอนาคต แต่เพราะทุกเหตุของอนาคตถูกสร้างอยู่ในปัจจุบันนี้เอง ถ้าพ่อแม่มีสติในปัจจุบัน พูดกับลูกด้วยเมตตา สอนลูกด้วยความสงบ ยืนอยู่ข้างลูกด้วยใจที่มั่นคง แม้กรรมเก่าของลูกจะหนัก ลูกก็ยังมีแสง เพราะแสงนั้นคือพ่อแม่ที่ไม่เพิ่มความมืดให้ชีวิตเขา ความรักที่มีธรรมจะไม่ตะโกนใส่ลูกด้วยความกลัว จะไม่กดดันลูกด้วยความคาดหวัง จะไม่บีบคั้นลูกด้วยคำว่าเพื่ออนาคตของเธอ แต่จะอยู่เงียบๆอย่างมั่นคง เหมือนดินที่รองรับต้นไม้ ไม่ดึงต้นไม้ให้โตเร็ว ไม่โกรธต้นไม้ที่ยังไม่ออกผล
พ่อแม่จำนวนมาก ทุกข์เพราะคิดว่าตนเองต้องทำให้ลูกไม่ทุกข์ แต่พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ใครหนีพ้นทุกข์ พระองค์สอนให้เข้าใจทุกข์ ลูกจะเจ็บเป็นเรื่องของกรรม แต่พ่อแม่จะเจ็บหรือไม่เป็นเรื่องของใจ เมื่อใจเริ่มเห็นทุกข์ตามความจริง ไม่ต่อต้าน ไม่โทษ ไม่หนี ทุกข์จะค่อยๆหมดอำนาจ นี่แหละคือจุดที่ธรรมะเริ่มส่องแสงในใจพ่อแม่ ไม่ใช่แสงที่ทำให้ปัญหาหายไป แต่เป็นแสงที่ทำให้ใจไม่หลงทาง และจากตรงนี้ เราจะเดินต่อไป สู่การปฏิบัติจริง ว่าพ่อแม่จะใช้ธรรมะในชีวิตประจำวันอย่างไร เมื่อเห็นลูกเจ็บ โดยไม่ทำร้ายทั้งลูก และไม่ทำลายใจตนเอง การปฏิบัติจริง ธรรมะในบ้าน และแสงสว่างที่เกิดจากความเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วว่า ลูกเจ็บเพราะกรรม พ่อแม่เจ็บเพราะรัก คำถามสำคัญต่อไปไม่ใช่ จะทำอย่างไรให้ไม่เจ็บ แต่คือจะอยู่กับความเจ็บอย่างไร โดยไม่เพิ่มทุกข์ ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่แค่ในวัด แต่อยู่ในบ้าน อยู่ในครัว อยู่ในห้องนอน อยู่ในช่วงเวลาที่พ่อแม่เห็นลูกทุกข์แล้วใจสั่นไหว การปฏิบัติธรรมของพ่อแม่ เริ่มต้นจากจุดเล็กมาก เริ่มจากรู้ทันใจตนเอง เมื่อเห็นลูกเจ็บ ใจสะเทือน ให้รู้ว่าใจสะเทือน เมื่อเห็นลูกล้มเหลว ใจหด ให้รู้ว่าใจหด
ไม่ต้องรีบแก้ ไม่ต้องรีบสอน ไม่ต้องรีบพูด แค่รู้ เพราะการรู้ทันคือการหยุดวงจรของอารมณ์ ถ้าไม่รู้ทัน ความกลัวจะนำคำพูด ความห่วงจะกลายเป็นแรงกดดัน ความรักจะกลายเป็นบาดแผล พ่อแม่จำนวนมากทำร้ายลูกโดยไม่ตั้งใจ เพราะใจตนเองยังเต็มไปด้วยความกลัว กลัวลูกไม่รอด กลัวลูกไม่มีอนาคต กลัวลูกเจ็บแล้วไม่หาย แต่พระพุทธเจ้าสอนว่า ความกลัวไม่เคยช่วยใครพ้นทุกข์ มีแต่ปัญญาเท่านั้นที่ช่วยได้ การปฏิบัติธรรมในบ้าน คือการพูดให้น้อยลง แต่ฟังให้มากขึ้น ฟังลูกด้วยใจที่ไม่ตัดสิน ไม่รีบสรุปว่า เพราะเธอไม่พยายาม ไม่รีบสรุปว่า ถ้าเป็นแม่หรือพ่อจะทำดีกว่านี้ เพราะการตัดสินคือการปิดประตูใจ แต่การฟังคือการเปิดพื้นที่ให้แสงเข้า บางครั้งลูกไม่ได้ต้องการคำสอน ลูกต้องการที่พึ่งทางใจที่ไม่ซ้ำเติมความทุกข์ที่เขามีอยู่แล้ว พ่อแม่ที่มีธรรมจะไม่ใช้ธรรมะไปกดลูก ไม่พูดว่านี่คือกรรมของเธอเพื่อปิดปากเขา แต่จะใช้ธรรมะมาประคองใจ พูดด้วยเมตตา พูดด้วยความเข้าใจในเหตุปัจจัย เช่น ชีวิตมีเหตุของมัน เราแก้ทุกอย่างไม่ได้ทันที แต่เราจะอยู่ตรงนี้กับเธอ แค่นี้ก็เป็นธรรมะแล้ว
การสร้างแสงสว่างในบ้าน ไม่ได้เริ่มจากการสวดมนต์เสียงดัง แต่เริ่มจากใจที่สงบของพ่อแม่ ถ้าพ่อแม่สงบ บ้านจะสงบ ถ้าพ่อแม่วางใจได้ ลูกจะรู้สึกปลอดภัย แม้ลูกยังเจ็บ แม้ปัญหายังไม่หาย แต่ใจจะไม่มืด พระพุทธเจ้าสอนว่า แสงสว่างไม่ได้เกิดจากการไล่ความมืด แต่เกิดจากการจุดไฟ ธรรมะคือไฟ ไม่ใช่ไฟที่เผา แต่ไฟที่ให้แสง เมื่อพ่อแม่เริ่มปฏิบัติธรรม ไม่คาดหวังผลเร็ว ไม่เอาธรรมะไปต่อรองกับชีวิต ใจจะค่อยๆเปลี่ยน จากใจที่แบก เป็นใจที่วาง จากใจที่ทุกข์แทนลูก เป็นใจที่อยู่กับลูกอย่างมั่นคง และในความมั่นคงนั้น ลูกจะค่อยๆได้แรง ไม่ใช่แรงจากคำสั่ง แต่แรงจากการมีที่พึ่งทางใจ ลูกอาจยังต้องชดใช้กรรมของเขา แต่เขาจะไม่ต้องเดินในความมืดลำพัง พ่อแม่เองก็จะไม่หมดแรงกลางทาง ไม่พังเพราะความรัก เมื่อรักมีธรรม รักจะไม่ทำร้าย รักจะไม่ยึด รักจะไม่บีบ รักจะเป็นเมตตา เมตตาที่เข้าใจความจริง เมตตาที่ไม่หลง และตรงนี้เองที่ธรรมะไม่ได้เป็นแค่คำสอน แต่กลายเป็นแสงสว่างในชีวิตจริง แสงที่ส่องให้ลูกเดิน และส่องให้พ่อแม่ไม่หลงทางในความรักของตนเอง
เมื่อพ่อแม่เริ่มเห็นความจริงของกรรม เริ่มเข้าใจธรรมชาติของความรัก เริ่มวางใจได้บ้าง แม้เพียงเล็กน้อย สิ่งหนึ่งที่จะค่อยๆเกิดขึ้นในใจ คือความเบา ความเบานี้ไม่ได้เกิดจากปัญหาหายไป แต่เกิดจากใจเลิกต้านความจริง เมื่อใจเลิกต้าน พลังเมตตาจะไหลออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องทำเป็นเข้มแข็ง พ่อแม่จะเริ่มเห็นลูก ไม่ใช่ด้วยสายตาของความคาดหวัง แต่ด้วยสายตาของความเข้าใจ เห็นลูกเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่กำลังเรียนรู้ชีวิต กำลังชดใช้กรรมของตน กำลังล้ม กำลังลุก กำลังเติบโตในแบบของเขา เมื่อเห็นเช่นนี้ คำพูดจะอ่อนลง การกระทำจะนุ่มขึ้น ความเงียบจะมีคุณค่า และแม้ในวันที่ลูกยังเจ็บ ในวันที่ปัญหายังไม่จบ ในวันที่คำถามยังไม่มีคำตอบ ใจพ่อแม่จะไม่หลงทาง ไม่จมอยู่กับความโทษ ไม่เผาไหม้ตัวเองด้วยคำว่า ถ้า นี่แหละ คือผลของการเข้าใจธรรม ไม่ใช่ผลที่โลกเห็น แต่เป็นผลที่ใจรู้
ลูกเจ็บเพราะกรรมเป็นความจริงของชีวิต พ่อแม่เจ็บเพราะรักเป็นธรรมชาติของหัวใจ แต่ถ้าความรักนั้นไม่มีธรรมะกำกับ ใจพ่อแม่จะทุกข์ยาว และอาจเผลอส่งต่อความทุกข์นั้นไปถึงลูก พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราหนีความเจ็บ แต่สอนให้เห็นความเจ็บตามความจริง แล้ววางใจให้ถูกกับเหตุปัจจัย เมื่อเห็นว่า ลูกมีกรรมของลูก พ่อแม่มีหน้าที่ของพ่อแม่ ใจจะเลิกแบกในสิ่งที่แบกแทนกันไม่ได้ และจะทำหน้าที่ของตนด้วยเมตตา ด้วยปัญญา ด้วยความสงบ ธรรมะจึงไม่ใช่คำพูดสวยงาม ไม่ใช่เครื่องปลอบใจชั่วคราว แต่คือแสงสว่างที่ส่องให้เราเห็นทางในวันที่ชีวิตมืด ในวันที่หัวใจอ่อนล้า ในวันที่ความรักพาเราไปใกล้ทุกข์ หากวันนี้ท่านผู้ฟังได้แสงเพียงเล็กน้อย ได้ความเข้าใจเพียงเสี้ยวหนึ่ง ขอให้เก็บแสงนั้นไว้ แล้วค่อยๆใช้มันในชีวิตจริง ไม่ต้องรีบเปลี่ยนใคร ไม่ต้องรีบแก้ทุกอย่าง เพียงเริ่มจากใจของตนเอง แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่มอบเวลา มอบใจ และเปิดพื้นที่ภายในให้ธรรมะได้ทำงาน หากเนื้อหาธรรมในวันนี้ ช่วยให้ใจท่านเบาลง ช่วยให้มองลูก มองครอบครัว มองชีวิต ด้วยความเข้าใจมากขึ้น ขอเชิญท่าน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อแสงสว่างนี้ให้ผู้อื่น และกดติดตามช่อง เพื่อร่วมเดินทางเรียนรู้ธรรมะ ไปทีละก้าว อย่างไม่เร่ง อย่างไม่ฝืน อย่างเข้าใจชีวิตตามความเป็นจริง ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัย และผลแห่งเจตนาที่ดีของทุกท่าน เป็นแสงสว่างนำทางชีวิต ให้พบความสงบ ท่ามกลางโลกที่ไม่สงบ ตั้งแต่วันนี้และตลอดไป สาธุ